สมการรอคอย จัดมาเลยนะจ๊ะ เอาให้ครบ โหหอมมากอ่ะ แต่วันนี้ขอชิมช็อกโกแลตก่อนนะคะ เพราะอยากกินมาก ส่งให้น้องชายทุกวัน จนมันไปซื้อมาให้ เราใช้วิธีกดดัน ไม่ต้องร้องขอ แค่ส่งให้มันทุกวันว่า อยากกิน หอม หอมเนยมาก มันก็คือครัวซองชนิดหนึ่งนะจ๊ะหนู เพียงแต่หน้าตามันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองอ่ะ ดูจี้ ใหญ่ไหม ประมาณ เค้กครึ่งปอนด์นะ ใหญ่อยู่นะ นี่ เห็นไหม จัดเลยเนาะ ดู texture ก่อนนะคะ จะบีหรือจะง่ำ ขอบีก่อน หอมเนยขึ้นจมูกเลยครับผม ดี เอาเลยนะ ช็อก dark dark เลยค่ะ ปิ้น ปิ้นแล้ว ปิ้นแล้ว เราชอบแบบนี้ สมใจอยากและสมกับที่ตะบี้ตะบันซื้อมานะจ๊ะ อร่อยกว่าที่คิด ให้ไส้เยอะไปนะ <laughs>
โอ้ร้านนี้เหมาะกับปิดแมตช์มื้อเย็นมาก
เขาเรียกว่า ไส้ล้นหลามมากอะ ดีกว่าที่คิดไว้ แต่แรกเผื่อใจมันก็น่าจะเป็นแบบ ครัวซองแข็งๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไส้กระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วไส้มันแบบล้นหลาม อีน้องชายก็สมนาคุณนะจ๊ะ ดูสิ ปาดแล้วนะ อร่อย มีคนอยากกินด้วย
ฝีไม้ลายมือในการทำอาหารเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเลย
<laughs> ไม่ได้หรอกหมากินช็อกโกแลตไม่ได้
มีทั้งต้ม
เดี๋ยวแม่กินแทน
ปลาลวกจิ้ม ผัดไทยปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ผัดฉ่าปลากดแต่ถ้ามาที่นี่นะครับ ไม่กินยำปลานิลปูถือว่าผิดนะครับ
บ้าบอ อร่อยกว่าที่คิด
เขื่อนมันจะสดและก็หวาน
ไม่ได้แบบ โอ๊ยน้องชายซื้อมาให้น้องอวยน้องไม่ใช่ ของเขาดีจริงแล้วเนาะ
ไม่ต้องผสมแป้ง
ใครจะมานั่งอวยเสียตังค์ซื้อได้ปะได้
บวกกับความร้อน
เขาไม่ได้ให้ฟรีไหม
ตัวทำให้
ใช่ไหมล่ะ
ความฟู
ถึงเราจะได้ฟรีมาก็เถอะ
ปรุงคู่กับน้ำยำรสแซ่บจัดจ้านแบบ
อร่อยอะ
เด็ดสุดๆครับเมนูนี้ขอบอกร้านอาหารเรือนทองคำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับจังหวัดขอนแก่น
layer ครัวซองเขาดีมาก แล้วหอมเนยค่ะ ไม่แข็ง เออ อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าอร่อย เอาอย่างนี้ดีกว่า
สวัสดีครับมาที่เขื่อน
หมดแล้วอ่ะ ดีงามนะจ๊ะ Cake Me Home
แต่ว่าร้านของเราเปิดทั้งหมดถึง 58 ปี บางคนยังไม่เกิดเลยนะ ได้แล้วบางคนยังไม่เกิดแล้วบางคนละได้พอเนี่ยพออยู่ประมาณแต่ถ้าอยู่กับ
Enjoy eating.
ก็จะดึงถูกเช้ามาแต่เห็นไหม
แบบไม่ได้อวยแบบกระแสเขาดี ไม่จ้ะดิฉันอวยไม่เป็นหรอกจ้ะ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ อันนี้มันถูกจริตไง
ปลาทั้งหมดที่มาจาก
ช็อกโกแลตมันหก
เขื่อนถูกต้องไหมครับ
จะได้
ถูกต้องนะครับและผม
มันถูกจริตเราเอาอย่างนี้แล้วกัน
มันจะเลี้ยงในเขื่อน
แต่คนอื่นยังไงไม่รู้
มันมี
แต่ถ้าแบบ ครัวซองอร่อยก็เอออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอร่อย ข้างในมันนิ่ม ข้างนอกมัน
ก็ใช่ไงก็แสดงว่าเขาคงจะต้อง
กรอบนิดๆไม่ใช่แบบกรอบแข็งแบบพายแป้งพายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันแป้งครัวซองจริงนะ layer เขาได้ แล้วคือ
ปลานิลไปเลี้ยง
หอมเนย
กับปลานิลที่มันปกติมันเลี้ยงธรรมดาเป็นบ่อถูกไหมบ่อมันก็ไม่ลึกถูกไหมแต่เขื่อนเรามันลึกมากถูกไหมมันเลี้ยงแตกต่าง ก็คือปลาที่เขื่อนเรานะครับก็เนื้อจะแน่นกว่าปลาที่เลี้ยงโดยที่ธรรมชาติ
อร่อยจริง